พามาดูปลากินพืชที่กินพืชเก่งลำดับที่หนึ่งค่ะมื้อนี้อ่าแต่เฮาสิมีพิเศษพิเศษแน่จ้ามื้อนี้ก็คือ สีสันสดใสสวยงามมากมาเลยจ้า นี่จ้า นี่ตะเพียนกินพืชเก่งลำดับที่หนึ่งเลยค่ะ กินหญ้ากินพืชเก่งหนีกะไหววายน้ำกะเก่งพิเศษของเฮามื้อนี้กะคือ กะคือเป็นปลาตะเพียนทองจ้าสวยงามค่ะ เกล็ดกะงาม ตากะใสแจ๋วค่ะ ความสวยงามนี่โอ้มือนี้ที่หนึ่งเลย มือนี้เพิ่นงามกว่าหมู่เลยจ้ะ อัปเดตวันที่ห้ากันผิดวันที่หกกันยายนค่ะ วันที่หกกันยายนค่ะพศหกสิบแปดเด้อค่ะนี่สวยที่สุดของบอยพันปลาวันนี้ยกให้นี่ตะเพียนจ้ะตะเพียนทอง
ตะเพียนทองตะเพียนขาวก็มีนะครับตะเพียน
แมนค่ะแต่งามงามที่หนึ่งเด้อบอกเลยเด้อมือนี้ผู้ใดมาต้องเอาไปนำเป็นปลาตะเพียนทองฟึบเดี๋ยวไปทางผุนไพ่เมืองตะเพียนขาวมับมาแล้วจ้ะปลาตะเพียนขาวค่ะอยู่ไกลกันค่ะมองนี้
แล้ว
อันนี้ก็คือนี่ประจำอยู่แล้วค่ะ นี่เป็นปลาตะเพียนขาวค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเอาสีทองแล้วก็มาดูสีขาว ปลาตะเพียนเป็นปลาที่กินพืชเก่ง เก่งแห้งกว่าหมูกว่าซูอื่นค่ะ แล้วก็นี้ไว้อัตรารอดเยอะบานนั้นก็ไข่ก็แซ่บปลาตะเพียนทองเอาไปเฮ็ดได้หลากหลาย เมนูตะเพียนขาวก็เฮ็ดได้คือกันค่ะ ต้มก็แซ่บเด้หนึ่งแห้งแซ่บแห้งต้นใหญ่ๆตัวละเป็นโลอุ้ยสาวแพ้วหนึ่งให้กินแซ่บแห้งค่ะอย่าว่าปลาตะเพียนกลางแล้วบ่มักบ่กินเด้อลองเปิดใจมึงคันมันใหญ่มันบ่กลางเด้จ้าแล้วก็เวลา
อืม
เฮาสิกินนะเฮาก็บังทีๆมันก็บ่มีกลางแล้วแขวมีหลายๆก็ยำลงไปค่ะนี่ลำดับที่หนึ่งวันนี้ให้ปลาตะเพียน ตะเพียนทองแล้วก็สิพาไปมึงปลา
อีก อีกอย่างคนถามมาเยอะมากทับทิมหมัน
อ๋อนี่มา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 ค่ะมาเป็นปลากินพืชมือนี้ยาวเลยค่ะปลากินพืชของเฮามา
ถามมาเยอะมากทับทิมหมัน ทับทิมหมันนะครับหากันถามมาเยอะมากมีแล้วครับ
ปลาทับทิมหมัน พี่ๆหลายคนหากันให้วุ่นให้วายเลยค่ะ ออกแล้วเด้อค่ะมือนี่ปลาทับทิมหมันค่ะ สีสันสวย สดใสสวยงามค่ะ
ทับทิมหมันทับทิมออกลูกก็มี
อ่า แบบหมันมีค่ะ แบบออกลูกมี
แต่ตัวนี้เป็นแบบหมันนะครับแบบออกลูกก็มีนะครับไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้กันเลย
อ่ะ ขออนุญาตอัปเดตเป็นปลากินผืนยาวเลยเนาะขนาดเนาะปะไปต่อไปเป็นเมืองปลานินหมันจ้ะปลานินหมันมือนี้ก็สิมีอยู่สองเบอร์สองใส่เด้อค่ะมีตักแม่แก้วเออมีสองเบอร์สองใส่มา มาเลย อันนี้เป็นปลาใส่
บางส่วนตัวอย่างนะครับ
อ่าน่ารักน่ารักเออมีอันนี้เป็นปลานินหมัน งามๆแบบนี้เลยเด้อค่ะนี่ตาใสค่ะ ผิวสวยมันวาวเอาไปเลี้ยงแล้วจะดี มันสีพันพัน
สลิดสลิด
ขันมันสีอัตราหลอดหลายพวกมูนี่หันมันงามเนาะ นี่เด้อจ้าอีกอย่างหนึ่งปลาสลิดเป็นปลากินพืชน้องสิอัปเดตปลากินพืชอย่างที่เฮามีมื้อนี้
สลิดกินพืช
งามคักปั้นหยังเด้อค่ะนี่โอ้ยปลาสลิดอันนี้ก็สวย
สลิด
อันนี้ก็อัตราหลอดสูงออกลูกได้เองตามธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะปลากินพืชค่ะต่อไปค่ะอีกหนึ่งชนิดค่ะ
โน่นกินพืช กินพืชเอาด้วยเอง
เป็นออกลูกได้เองตามธรรมชาติเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นปลา ปลาทับทิมจ้าปลาทับทิมแบบออกลูกนะคะ ผู้ใดอยากได้ลูกหลายๆลูกดกๆลงไปเลยค่ะมูนี่อ่าเลี้ยงรวมกันได้ค่ะปลาที่ว่ามาทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวสิอัปเดตอีกเทื่อนึงมี
เลี้ยงรวมกันได้เลย
เอ่อ ปลาที่แรกก็มีปลาตะเพียนทองตะเพียนขาวปลาทับทิมมันปลาสลิดปลา
จะเป็นทอง ขาว ทับทิมธรรมดา
อ่าทับทิมธรรมดาตอนนี้กินพืชแล้วมีหาหกอย่างค่ะปลาบึกถ้าแนะนำค่ะแนะนำการลงปลากินพืชข้อดีของมันคือเนี่ยเราสามารถลงเลี้ยงร่วมกันได้หลายๆแล้วถ้าเราพึงพอใจแล้วเออหลายแล้วสาเฮามันมีหลายแล้วแล้วทีนี้ก็เอาลง
ปลาบึก ปลาบึก
ลงปลากินเนื้อเสริมเติมเข้าไปได้ค่ะตัดวงจรลงจำนวนที่หน่อยลงได้ค่ะบอยพันปลาขอบคุณที่รักและเมตตาขอบคุณที่ติดตามหมู่เฮาสามคนมาตลอดด้วยดีเสมอมาขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ